นี่นี่นี่กูไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่ามันจะยกเรามันจะยกเราเฮ้ยจ้า โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับผมก้อง เอทเทม ซี่นะครับผมนะกับเกม Gang Beasts นะครับผมนะใน part ที่สองแล้วนะครับผมนะวันนี้ นะเราจะไปลุยกันนะครับผมหลังจาก part ที่แล้วที่เล่นคนเดียวนะ part นี้ก็ยังก็ยังเล่นคนเดียวอยู่นะครับถามเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ว่างเลยนะครับวันนี้ก็เลยมาจัดโซโล่ก่อนนะฮะเห็นหลายคนขอมานะครับผมไปนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไปโอเคด่านนี้แล้วทำไมเราเราต้องมาอยู่ตรงนี้ครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีแผนผมมีแผนไอ้ไก่ไก่ไก่อยู่ไก่ไก่ไม่อยู่ไก่ไม่อยู่โอเคเอ้ยเดี๋ยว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 ตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกยกมือยกมือยกมือเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมตกผมผมผมจะตกผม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 เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยไปไปตรงนู้นเอ๊ะอืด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  อืดเออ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 ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อยื้อยื้อไว้ยื้อไว้อืดเฮลเฮลมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยจะตกแล้วเอออืดอืดฉันจะอยู่ตรงนี้อีกนาน <laughs> ไอ้นั่นมันจะกระดึ๊บทำไมเนี่ย <laughs> หมดแรง หมดแรงอ่อนล้า อ่ะ แล้วมันก็ชนะเฉยไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้นี้เนี่ยตกเองอู้ด่านนี้อีกแล้วนะครับด่านน้ำแข็งนี่มันชอบมันชอบถลายลงไปนะฮะ เฮ้ยเราต้องเราต้องเราต้องใช้แผนเราฮึบ <laughs> เราต้องใช้แผนเราฮึบฮึบ ฮึบ <laughs> โชว์ท่ายากหน่อยอือยอ ยอฮึบ ฮึบไอ้เดี๋ยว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  ปล่อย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 แล้วปล่อยแล้วปล่อยฮึบโอเคโอเคแตะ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 กด M กด M เตะเตะได้เตะเตะไปไกลๆไปไกลๆไปไปลงไปลงไป ลงไปลงไปลงไปปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนถีบถีบถีบนี่เออค่อยๆดันค่อยๆดันค่อยๆค่อยๆดัน ค่อยๆดันดันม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 ันโอ้ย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 จะตกจะตก ไอ้บ้าเอ้ยอยู่ดีๆก็ดีแล้วที่หายไปหน้าไปหาเรื่องมันเลยเฮ้ยด่านนี้ ลุงเทลลี่ขอหมอบก่อนนะครับผมผมรู้สึกว่า รู้สึกว่าด่านนี้ถ้าเราเกาะเสานะครับเราจะปลอดภัยเอ้าลุงล้นลุงล้นหมวกหลุดลุงล้นหมวกหลุดเฮ้ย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 อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเฮ้ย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 เดี๋ยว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 มันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไม่นัวเนียเราจะต้องไม่นัวเนียเราจะจับจับจับอ่า อ่าใครจะทำอะไรก็ทำไป <laughs> อยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาเนียนเอาขามามากระดิกเลยเนี่ยเออเฮ้ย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 ไม่น่าเลยกลับมากลับมากลับมาฝั่งนี้กลับมาฝั่งนี้กลับมาฝั่งนี้เออเป็นไงเป็นไงอย่าอย่ามายุ่งนี่เอ้ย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 อย่าอย่านี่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 อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่าอย่าเดี๋ยวตกไปทั้งสองอ่ะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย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 ก็ได้เอาปล่อยปล่อยปล่อยแล้วเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เสียวเสียวเสียวปล่อยปล่อยปล่อยดิปล่อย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 ไอ้จะมาจับเสาไอ้ไอ้บ้าเอ้ยเออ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 ถีบถีบนี่นี่กูไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่ามันจะยกเรามันจะยกเราเฮ้ยจ้า รู้จักเปล่าจาพนมอ่ะจากเจวีอาร์เดอะแชมเปี้ยนเดี๋ยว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 โอ้ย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 โอ้โอ้จับจับครับจับจับเสาไว้ก่อน <laughs> จับเสาไว้ก่อนเฮ้ยไอ้สีน้ำเงินนี่มันชอบหาเรื่องเราเนี่ยมันเป็นอะไรกับเราหรือเปล่าวะเนี่ยปล่อยปล่อย <laughs> ความพยายามมันสูงมากเลยมันจะเอาลงไปเนี่ยถีบถีบมันเลยเนี่ยถีบมันลงไป <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไง professional professional นะครับผมเดี๋ยวผมลองลองไปต่อยตรงนี้ออกนะต่อยต่อยเสาต่อยเสาออกไอ้นี่มันจะได้หล่นนะไอ้นี่มันจะได้หล่นนะครับไก่มันเนียนอ่ะไก่ไก่ฝั่งนั้นมันเนียนอ่ะ ต่อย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 เสาออกต่อยเสาออกเฮ้ยเอ้ยเสาเสาหลุดละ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 เกาะเสาก่อน <laughs> เกาะเสาก่อนเกาะเสาก่อนอ่ะปล่อยมันตีกันฝั่งนั้นเอ็นมาเอ็นมาอ่า เอ็นเอ็นเออปล่อยมันตีกันเย่เย่ <laughs> จะอยู่อย่างเงี้ยจะอยู่อย่างเงี้ยอ่ะจะอยู่อย่างเงี้ยเอาดิเอาดิเอาดิมันจะเอ็นไปยังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 เครนใจเย็น ใจเย็นไปเขย่าฝั่งนู้นดิ ไปเขย่าฝั่งนู้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขาสั่นขาสั่นขาสั่นนี่ฮะรู้สึกว่าเครนมันจะเครนมันจะ ไม่เอ็นไปเลยแล้วมันจะไปหากันยังไงน่ะน่ะ มันน่าจะไปหากันไม่ได้เฮ้ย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  เย้ใจถึงปะล่ะ อ่ะ โอเคด่านด่านอะไรเนี่ยด่านบทขยี้ ด่านบทขยี้ขยี้ มานี่มานี่ไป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 ไอ้ตาม We are the champion We are the champion มาดิมาดิมาดิพี่เทลลี่พี่เทลลี่คาราบาวพี่เทลลี่คาราบาวมาแล้วนะครับลงไปแล้วสองคนเอ้าเดี๋ยวนะเออนั่นดีเหมือนกันนะครับเราเราจะส่งเคาะส่งเคาะมันส่งเคาะมันลงไปอย่ามาดึงอย่ามาดึงอย่ามาดึงอย่ามายุ่งกับผมลงไปเลยชิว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 ลงไปไอ้ไก่ไก่ว่ะเอ้า เฮ้ยตอนนี้เราเหลือเหลือกันสามคนนะครับนะหวังว่าสองคนนั้นคงไม่ใช่เพื่อนกันนะ ไม่ใช่เพื่อนกันนะอย่าอย่าดูเชิงมวยก่อนดูเชิงมวยก่อน อ่า รู้จักพี่เทลลี่เปล่า นะ นกน้อยจากท้องนาราคาถูกนี่ครับตอนนี้เราก็เนียนไปเนียนปั๊บปั๊บปั๊บเนียน อ่าเนียนมันขึ้นยังไงวะเห็นหลายคนมันมันขึ้นได้ฮึบอะจ๊บ ฮึบอะจ๊บอะจ๊บมันขึ้นยังไงอะจ๊บ <laughs> อะจ๊บอะจ๊บ อะจ๊บมันจับมันต้องมันต้องยื่นมือครับต้องยื่นมือไปจับอะจ๊บ อะจ๊บเฮ้ยเฮ้ยมันมา มันมามันมามันมาเหรอมาเหรอมาเหรอหมุนหัวก่อนหมุนหัวก่อนไอ้ไอ้ซูเปอร์แมนมาเด้ลุงขี้เมามาแล้วฮะลุงขี้เมาลุงขี้เมาอยากมีเรื่อง <laughs> ไก่ลงไปทำไมต่อยไก่ก่อนละต่อยไก่ก่อนนะทีนี้ต่อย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  ต่อยต่อย ต่อยโอ้ยโอ้ยเสเสเฮ้ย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  <laughs> บอกแล้วอย่าดื่มเยอะเมา เราต้องนัวเนียด้วยนัวหัวโขกทีนึงหัวโขกโอ๊ยโอ๊ยอย่ามาจับอย่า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 นะอย่านะอย่านะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าอย่าอย่ามาแยบอย่ามาแยบอย่ามาแยบไก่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 ลงไปชิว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 เอาดิทำไมมันไม่สลบสักทีอะแล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ยไก่ไก่มาดิไก่ไก่ไก่ซุปเปอร์แมน ขึ้นจะขึ้น <laughs> ลงไปเออเองนั่นแหละลงไปไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมามันเป็นแผนล่อเสือลงไปเลยลงไปเลยอย่าอย่าอยากขึ้นมาเชียวอยากขึ้นมาเชียวหัวโขกปัก เดี๋ยวหัวมันไม่โขก หัวโขก หัวโขกหัวโขกดิ้นดิ้นดิ้นสุดขีดดิ้นสุดขีด <laughs> นี่นี่เป็นไงเป็นไงลงไปดิลงไปดิ <laughs> ให้ดูไปหน้ายิ่งใหญ่ของเราเย้ อ้าวยังไม่ชนะเหรอ อ้าว อ้าว ใครชนะ <laughs> ทำไมเราย้ายห้องเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ยทำไมทำไมทำไมต้องทำกับเราหรือว่าอีกคนนึงมันออกวะอีกคนนึงมันออกแน่ๆเลยรอบเมื่อกี้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราคือ แชมป์มวยเก่า กระโดดขึ้นเชือกได้ไหมเนี่ยขึ้นเชือกได้ไหมเนียนก่อนเนียนเนียนเนียนเอ้ยเอ้ยเนียนเหรอเนียนเหรอเองอะเนียนเหรอเนียนเหรอลงไปโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันตีลังกากำลังได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัวขอนัวจะนัวจะนัวหัวโอ้ยอุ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 ้ยอย่าพึ่ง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 เกือบล้มเกือบล้มมานี่มานี่ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวเอ็งคิดจะเนียนเนียนอ่ะเนียนอ่ะเนียนเนียนเนียนโอ้โหนัวเนียมากอุ้ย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 เดี๋ยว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 จับจับไว้จับไว้เดี๋ยวมันยกเราเดี๋ยวมันยกเรามันยกเราโอเคโอเคโอเคยกมันเอาไอ้นี่ไปปล่อยมันไป เราต้องร่วมมือกันก่อนไหมเนี่ยเอ้ยไอไอไอนักบินไอนักบินไอนักบินเราจะไม่ทำมันนะครับไอนักบินปล่อยมันไปก่อนไอไอโรนักบินนะฮะตอนนี้มีคนล่วงไปแล้วมาเด้เองมาเด้ลงไปลงไปเลยลงไปเลยไม่ยอมลงด้วยไม่ต้องกลับมาเลยไม่ต้องกลับมาเลยเหลือไอไก่ครับไอไก่เฮ้ยไอไอเขียวไอเขียวเนียนอย่างเงี้ยเฮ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 ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้น้องอย่าอย่าเฮ้ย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 ลุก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 กรรมการนับแล้วนะเดี๋ยวลุกลุกลุก อย่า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  ไอ้บ้า โอเคครับผมนะฮะด่านรถนะฮะด่านสุดท้ายนะครับผมนะมาโอ้โหมาถึงก็รู้งานเลยนะขอหมอบด้วยขอหมอบด้วยคนขอหมอบด้วยคนเดี๋ยว เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้หมอบไว้เป็นดีถอยถอยก่อนถอยก่อนเกาะไว้อย่างนี้แหละเกาะไว้อย่างนี้ แล้วทำไมแล้วทำไมคุณลุงนักบินอยู่อย่างนั้นน่ะ ฮะ ลุงโอ้โห โอ้โห เฮ้ยชิบหายแล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ยอืดเอ็ดตัวเอ็ดตัวอ้ายจะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้วตกยังตกยังตกยังมองไม่เห็นมองไม่เห็นเออ ชิบหาย อ่ะโอเคครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครอยากให้เล่นต่ออะไรยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า